พี่พันธ์ค่ะ ก็ยังอยู่ที่แวนคูเวอร์อยู่ค่ะ วันนี้ สิบเก้า อ่ากรก อ่า January นะคะ มกรา จริงๆแล้วเนี่ย พรุ่งนี้วันที่ ยี่สิบ เนี่ย เราจะต้องขึ้นเครื่องกันแหละ ที่ว่าจะเดินทางกลับเมืองไทยนะคะ ตามหมายกำหนดเดิม แต่ก็เหมือนกับ มีธรรมะจัดสรรอะไปไม่ได้ เพราะว่าการเรื่องขายบ้านเนี่ยยังไม่เรียบร้อยเลยทีแรก realtor คือคนที่ขายบ้านเนี่ยเขาก็บอกว่าโอ้ได้ไม่มีปัญหา กลับไปอยู่เมืองไทยไปเมืองไทยแล้วก็สามารถที่จะทำการซื้อขายได้ แต่นี่การซื้อขายที่ไหนที่เนี่ยก็คือมันมีขั้นตอนแล้วก็แตกต่างจากที่บ้านเรานะคะ ก็พี่ปันก็จะมาเล่าให้ให้ฟังเนาะเปรียบเทียบจากที่การขายบ้านในบ้านเราเนี่ย เวลาคนซื้อคนขายก็จะมาเจอกันตกลงกัน แล้วก็ไปที่สำนักงานที่ดินเซ็นกันหรือว่าอมอบใบฉันทะให้คนที่เราไว้ใจเนี่ยทำแทนกันได้ อย่างตอนที่อยู่เมืองไทยเนี่ย เราเคยขายคอนโด เคยขายที่ดินนะ เราก็คือไม่ได้อยู่หรอกมาอยู่ที่แคนาดาแล้ว แล้วก็ให้พี่สาวเป็นคนขายเป็นคนดำเนินการ คือแล้วเราก็เพียงแต่เขียนเซ็นใบมอบฉันทะนะคะ ตอนนั้นก็มาอยู่ที่แคนาดา แล้วก็ขายที่ดินนี่ก็เราก็เอาใบมอบฉันทะ แล้วก็ไปให้กงสุลที่ที่แวนคูเวอร์เนี่ยเซ็นแล้วก็ส่งไปให้พี่สาวแล้วเขาก็ไปดำเนินการได้ แต่ที่แคนาดาเนี่ยที่เนี่ย realtor คือคนที่จะขายบ้านให้เราก็เหมือนกับเป็นนายหน้า เวลาเขาทำขายบ้านให้เราเนี่ยค่าใช้จ่ายคือเขาคิดเป็นค่าคอมมิชชั่น ก็ประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ ของราคาที่เราจะขาย นอกจากมีคนขายให้เรา realtor แล้วเนี่ยเราจะต้องมีนักกฎหมายก็คือ lawyer เขาจะเป็นคนดำเนินการเรื่องการเอกสาร ซึ่งเราบ้านนี่ยังติดแบงก์อยู่ใช่ไหมคะ แล้วก็จะเป็น เอกสารที่ทำกับแบงก์การเปลี่ยนชื่อ จากชื่อเจ้าของคือชื่อเลือกชื่อเรากลายเป็นคนที่จะมาซื้อนี่ก็คือ จะต้องเป็นหน้าที่ของ lawyer นะคะเขาก็จะทำงี้ เราก็ไปคุยกับเขาแล้วก็ได้เห็นความยุ่งยากก็คือ ในการเซ็นเอกสารถ้าเกิดว่าเรามีคนที่จะซื้อแล้วเนี่ยแล้วเรากลับไปอยู่ที่เมืองไทยเนี่ย เขาจะต้องส่งเอกสารที่เราจะให้เซ็นเนี่ยไปที่เมืองไทยก็คือส่งทาง Courier Express Mail ไปให้เรา แต่นี้เรามีความเห็นว่ามันมันต้องใช้เวลานะก็คือ อาจจะเกิดการสูญหายเกิดความไม่สะดวกแล้ว ทางที่การเซ็นเอกสารเนี่ยเราจะมาใช้เพื่อนบ้านเป็นพยานไม่ได้เราจะต้องไปให้ lawyer สำนักงาน กฎหมายเป็นผู้ผู้รับรอง notary public นะคะ ก็คือมันก็คือเป็นสิ่งที่ยุ่งยากก็เลยตัดสินใจเลื่อนตั๋วเลื่อนทางไปอีกสองเดือนจนกว่าเราจะขายได้ ตอนนี้ก็ บ้านก็ค่อนข้างจะโล่งแล้วก็ มีคนที่เขาจะขายให้เรา realtor เขาก็มา ถ่ายรูปบ้านเพื่อจะทำโบชัวนะคะพอได้ โบชัวแล้วก็คือเราจะโพสต์ on ทางเว็บไซต์ แล้วคน ก็คือก็คือทางเว็บไซต์นี่ก็คือเอ่อเป็นที่ที่ คนลูกค้าที่อยากจะซื้อบ้านเนี่ยก็จะเข้าไปดูนะคะ แล้วก็เมื่อเอ่อเขาเข้าไป เข้าไปดู realtor เขาก็จะเขาเรียกว่า Open House นะคะแล้วก็จะมีการเปิด ให้คนที่ลูกค้าที่สนใจเข้ามาดู บ้านเราอันนี้ก็คือขั้นตอนที่นี่นะคะ ก็นี่แหละค่ะก็คือต้องรอไปจนกว่าที่จะขายบ้านได้นะคะ ติดตามตอนต่อไปค่ะสวัสดีค่ะ